พอดีข้อมูลไม่ขึ้นในระบบจ้ะ ไปไก่ไปก่อนไป ลงตารถคันไหนไปคันนี้คือคันนู่น นู่นนี่ อ๋อ เชียงใหม่นิวข่าวเชียงใหม่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รักษาผู้ป่วย หัวใจลิ้นหัวใจตีบที่มีความเสี่ยงสูงด้วยหัตถการเปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านสายสวนทวิโดยไม่ต้องผ่าตัด ครบ100 ราย ผู้ป่วยทุกรายมีอาการปลอดภัยฟื้นตัวได้เร็วโดยไม่มีบาดแผลและสามารถกลับ ไปดำเนินชีวิตได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณเพจเกาะติดเวทีผืนผ้าใบ ศึกนี้มีสะเทือนเมืองเหนือสิงห์ปะทะเพชรมรกตเดิมพัน3 ล้านกลางรายการราชดำเนิน แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่เหนือสิงห์ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์พระเอกมวยบ้านจากถิ่นอีสานโชว์ของแรงไต่ระดับ ผ่านศึกมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดเตรียมเข้าสู่ศึกใหญ่ชนิดที่ต้องลุกขึ้นปรบมือไฟต์หน้าจัดเต็ม ดาร์บี้แมตช์สายเลือดอุบล ปะทะรุ่นพี่ดีกรีดุเพชรมรกตบังมัดคลองตันบนเวทีเพชรยินดี วันพฤหัสที่ 12 มิถุนายน 2568 เวทีราชดำเนิน เงินเดิมพันสูงสุด 3 ล้านบาท งานนี้มีทั้งศักดิ์ศรีและ ศูนย์กลางความมันขึ้นอยู่ที่ฝ่ายแฟนคลับสายเหนือสิงห์หรือทีมนะครับ สายเหนือสิงห์หรือว่าอยู่ที่ทีมเพชรมรกตเคลียร์คิวไว้ให้ พร้อมศึกนี้มีเดือดแน่นอน โอ้โห คุณ ใช่เรื่องให้เล่นนะครับ เป็นล้านอ่ะ <laughs> เป็นล้าน เดิมพัน ขอบคุณเพจวัยรุ่นดูมวยผมรถถังจิตเมืองนนท์นักชกซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยได้โพสต์รูปคู่กับดีเจภูมินะครับ ดาราและยูทูบเบอร์นะครับ ชื่อดังโดยรถถังได้ถอยโรเล็กนาฬิกาเรือนใหม่ 4,100,000 บาทไม่ธรรมดาจริงๆ แอดอยากให้ใจเย็นกันก่อนนะครับ ถ้าคนเล่นนาฬิกาจะรู้ว่านาฬิการุ่นนี้ยิ่งเป็นรุ่นที่รถถังซื้อ ราคาไม่มีตกนะครับ นับวันมูลค่ามันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งผ่านเวลาผ่านไปนานมันยิ่งจะมีมูลค่ามากกว่าเดิมสำหรับคนเล่นนาฬิกาจะมอง ว่ามันเป็นการลงทุนนะครับ ผมก็หาคลิปพวกนี้มาให้ FC ฟัง นะครับ ขอบคุณ Facebook ปีชามีสีครับผมนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์แล้วจะช่วยดันคลิปเราจริงไหม คำตอบคือไม่เลยครับ มือใหม่หลายคนกำลังหลงผิดคิดว่าการมีปฏิสัมพันธ์แล้วคลิปเราจะถูกดันมันไม่มี หรอกครับ แบบนี้คุณเห็นช่องใหญ่เขาทำกันไหม ครับ เขาจะไม่มีหรอกที่จะมามัวนั่งแต่ปฏิสัมพันธ์เขาจะเอาเวลาตรงไหนไปคิดคอนเทนต์ คิดเนื้อหา ว่าเขาทำอะไรใหม่ๆมาให้คนดูต่างหากครับที่เขาทำกันเพราะวัน หนึ่ง หนึ่งเขา ลงคลิปเยอะแยะเขาไม่มีเวลามาตอบคอมเมนต์ แน่ๆครับ เพราะวันหนึ่ง ตอบเม้นต์เกิน 50 คอมเมนต์ติดต่อกันเขาก็โดน Facebook บล็อก แล้วครับ จะฟังคำแนะนำจากใครให้ฟังจากช่องที่เขาทำสำเร็จแล้วดีกว่าครับ ช่องไหนที่มีผู้ติดตาม ไม่ถึง 800,000 ซับ ไม่ถึง 800,000 คน คือช่องนั้นเขายังสเปะสปะอยู่นะครับ การปฏิสัมพันธ์เหล่านี้มันเป็นแค่เพียงคลิปชักชวนดึงยอดแชร์ยอดไลค์ของเขาเฉยๆครับ มันคือกลยุทธ์ในการทำคลิปของเขา ถ้าใครเผลอตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ หรือโพสต์คลิปในแนวนี้ออกไปแล้ว นั่นคือคุณตกเข้าไปอยู่ในลูกโซ่นี้ไปแล้วครับ คุณก็จะไม่มีวันสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง คุณก็จะไม่สามารถทำคลิปอย่างอื่นได้ นอกจากคลิปปฏิสัมพันธ์ออกมาจากจุดนั้นได้ออกมาเลยครับ เราเข้าใน Facebook แล้วอย่าเข้ามาแค่หาเพื่อนทำคลิป ให้เป็นสากลให้คนดูได้ทั่วโลก อย่าจำกัดคนดูแค่เพื่อนของคนแค่นี้เองครับ นี่นะ FC นะ การนำภาพของบุคคลอื่นไปใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์โดยไม่รับความยินยอมอาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมาย หลายฉบับดังนี้นะครับ นี่คุณดูนี่ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 2562 PDPA ภาพถ่ายบุคคลถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลภายใต้ PDPA ผมการนำภาพไปใช้เห็นไหมเห็นไหม ผิดอย่างใหญ่เลยนะครับผมบอกให้ <laughs> เนี่ยดูดิ แค่เนี้ยก็ยาวแล้วนะ <laughs> ใครจะไปอ่านครับ แต่จริงๆมันผิดนะ อย่าจะใช้มั่วนะครับ ขอบคุณข่าวลูกทุ่งจัดเต็มบอสนกพงศกรหมอลำเสียงวิหก ปีนี้ลุยหนักเปิดหมอลำวงใหม่หมอลำอลังการโชว์เน้นหมอลำนักร้องเจนใหม่ ขายโชว์ร่วมสมัยประเดิมฤดูกาลหน้านี้ และไม่ลืมให้รางวัลตัวเองสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่อยู่กับครอบครัวที่จังหวัดอุดรธานีล่าสุด อัปเดตความคืบหน้า ช่างขึ้นโครงบ้านใหญ่โตอลังการสุดๆ งบหลายล้านบาท แถมจ่ายค่างวดสร้างบ้านเป็นเงินสดปึกๆอีกด้วย ชีวิตหมอลำและพ่อค้าขายปลาร้าบองคนหนึ่ง ครึ่งหนึ่งโอน ครึ่งหนึ่งจ่ายสดจ่ายบ้านงวดที่2แล้วครับ อะไรที่เราหาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันภูมิใจมากๆครับ มื้อแลงสิได้ออกไปขายแจ่วบองอุดหนุนหล้าแหน่เด้อครับ คาดว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จช่วงปีใหม่ เพราะบริษัททีมงานสร้างคืบหน้ารวดเร็วมากๆขอขอบคุณนะ FC นะที่ผมดึงข้อมูลให้นะครับ ขอขอบคุณเพจเรียนรู้ AI ไปกับครูหนุ่มนะผมครูสาขาอื่นจะสร้างภาพห้องเรียนอย่างไรแก้ไขพร้อมแก้ไขพร้อมด้วย ChatGPT วิธีทำเข้าเว็บไซต์หรือแอป ChatGPT พิมพ์ในช่องแชทว่าแก้ไขพร้อมนี้เป็นครูสอนแล้ววางพร้อมต้นแบบต่อท้ายครับผม 3. คัดลอกพร้อมใหม่ 4. อัพภาพเราและพร้อมใหม่เข้าไป พร้อมเป็นต้นแบบการเปลี่ยนเป็นภาพการ์ตูนไฟครู 3D น่ารัก ครูสอนวิชาเคมียืนอยู่ในห้องปฏิบัติการเคมี มีหลอดทดลองแก้วบีกเกอร์ขวดสารเคมี มีควันฟุ้งเล็กน้อยจากปฏิกิริยาเคมีครูใส่เสื้อกาวน์สีขาว ชุดข้าราชการครูไทยแทนชุดข้าราชการครูไทยแขนยาว อยู่ข้างในมีธนูป้ายชื่อและตราเสมา สวมแว่นตานิรภัยยิ้มใจดี มือหนึ่งถือสมุด อีกมือชี้ไปที่กระดานไวท์บอร์ด ที่มีสูตร H กำลังสอง NaCiCO2 กำลังสองเขียนป้ายอยู่ มีป้ายโลหะบนผนังเขียนว่าห้องเคมีครูหนุ่ม ใช้ฟอนต์คณิตเป็นภาพไดโอรามา 3D
เทียน เขาเอาน้ำให้ไก่ไม่ต้องเต็มแอร์เด้อ
จ้าจ้า
ไหนตา
นู่นเด้
กวงจะโทอทัดแต่น้องมึงโทอทัดแต่น้องมึงเนาะ
นายยาว่าจะไปหาหมอพวกนี้น่าจะได้ไปเพราะว่ายาเหลือน้อย
ใครมีแต่ขึ้นมาจะขี้ดินคักแท้ใครเหยียบ
หมอเขาจะดูเฮาเอาน่ะนะยาเหลือน้อย
ตาใครเหยียบแต่กระแตนไม่ขี้ดิน
เป็นภาพไดโอรามาขนาด 16:9บอก
ไม่ได้ตาคือได้ชาตรงเด้อ
โอ้ ขนาด 16:9
เช็คขี้ดินขอคน
เป็นยังไงฮะ FC
โอ้ย ฮะ
เปลี่ยนภาพการ์ตูนไฟกลู
อะไร
3D ครูช่างสายอาชีพ ยืนอยู่ในห้องเวิร์กช็อปหรืองานปฏิบัติการใส่ชุดช่างสีกรมท่าแขนยาวสวมเสื้อคลุม
เจ้าก็วาย แต่ไอ้ขึ้นกับแกจะดูนี่
มีตราสถาบันหรือโลโก้โรงเรียนที่หน้าอกมีป้ายชื่อ และเข็มขัดเครื่องมือไขควงประแจ ตลับเมตรแขวนอยู่ยืนถือพิมพ์เขียว และแบบแปลนโครงการ หน้าห้องมีโต๊ะปฏิบัติการเครื่องกลึง หรือมอเตอร์วางอยู่ด้านหลังมีป้ายโลหะเขียนว่าห้องเรียนช่าง ครูหนุ่มใช้ฟอนต์กานิตเป็นภาพไดโอรามา 3D ขนาด 16:9 เอารถไปเติมน้ำยาแอร์เด้อ จ้ะ
มันมาตรงไหนเชียน
มันสิหมดแล้วเด้อมันสิแห้ง
มาตรงไหนมึงเอ้ย
แอร์ในบ้านมันเย็นอยู่ไหมล่ะ
มึงดูดีเถอะเนาะ
มาทำอะไร
มาแล้ว
แอร์ในบ้านถ้าไม่เย็นไม่มีน้ำยาแอร์ยังให้ช่างมาเติมให้ก็ได้ยายเพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือ
เดี๋ยวเข็มขัดไป น้อง
ไม่มีน้ำยาที่จะเติมเข้าได้
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมาไม่คนเหล่าขาวยาวเลย
ต้องให้ช่างทำให้เท่านั้นเด้อ ประสบการณ์เนี่ยเรารู้ เปลี่ยนภาพการ์ตูนไฟกลู 3D น่ารักไม่ใส่แว่นตาครูสอนวิชาคณิตใส่ชุดข้าราชการครูไทยแขนยาวสีกากีมีธนูบนบ่า ป้ายชื่อและเครื่องหมายบอก เครื่องหมายบนนอกเสื้อยืนอยู่ หน้ากระดานไวท์บอร์ดในห้องเรียนมือหนึ่งถือสมุดจดแผนการสอน อีกมือใช้ไม้ชี้ชี้ไป ที่สมการ y ทับ mx บวก b พีทาโกรัส a กำลังสองบวก b กำลังสอง ทับ c กำลังสองหรือสูตรพื้นที่ต่างๆบนกระดาน มีเครื่องคิดเลขวงเวียนและไม้บรรทัดวางอยู่บนโต๊ะหน้าชั้นเรียนด้านหลังมีป้ายโลหะ
ผู้ชายมันวิ่งมาเอาน้ำมันนั่นเดินน้ำมันอยู่หลัง
เออ
ข้างหน้ารถมอเตอร์ไซค์นั่นอยู่บ้านนั่น
จ้ะจ้ะจ้ะแล้วบอกให้ก็ได้ ยากหรอก
เราไปนอนใช้รถนี่ไม่ได้ดอก
พื้นที่ต่างๆบนกระดาน
น้ำมันอยู่ไหน
มีเครื่องคิดเลข วงเวียน และไม้บรรทัด วางอยู่บนโต๊ะหน้าชั้นเรียนด้านหลังมีป้ายโลหะสวยงามเขียนว่าห้องเรียนคณิตศาสตร์ ครูหนุ่มใช้ฟอนต์กานิตเป็นภาพไดโอรามา 3D ขนาดภาพ 16:9 เปลี่ยนเป็น ภาพการ์ตูนฝ่ายกู 3D น่ารักครูสอนวิชาพละศึกษายืนอยู่กลางสนามใส่ชุดพละครูไทย เสื้อโปโลคอปกสีกรมท่า กางเกงวอร์มขายาวสีดำมีโลโก้โรงเรียน หน้าอกมีนกหวีดคล้องคอ มือหนึ่งถือสมุดบันทึกการเรียนการสอน อีกมือถือลูกบอลเลย์บอล ยืนยิ้ม อย่างมั่นใจด้านหลังเป็นสนามกีฬามีนักเรียนกำลังวิ่งและอุปกรณ์กีฬาเช่นเสาประตูลูกฟุตบอลตะกร้อและแทร็กวิ่งมีป้ายโลหะติดบนผนังข้างสนามว่าห้องเรียนพละศึกษาครูหนุ่มใช้ฟอนต์กานิเป็นภาพไดโอรามา 3D ขนาด 16 ตอง 9 นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมดึงข้อมูลให้ อันนี้ผมเอาออกก่อนนะครับ อ่านให้ฟังนะ FC มันจะยาวนิดนึงนะครับ นี่ฟังนะ ฟังนะ FC นะ ฟังนะครับนะ ฟังนะครับฟังนะ การนำภาพของบุคคลอื่นโดยไปใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์ อันนี้ผมไม่อ่านนะ แต่รู้แต่ว่า โอ้ ผิดยัง มีผิดด้วยนะครับ มีการผิดนะ อย่านะ อย่านะ จะไม่ผิดนะครับ ผิดเลย